นดับ 10 เนเธอร์แลนด์ มีทองคำสำรอง 612 ตัน 2.1 ล้านล้านบาท ในอดีตเนเธอร์แลนด์เคยมีทองคำสำรองมากถึง 1,700 ตัน ช่วงที่ระบบ Bretton Woods สิ้นสุดลง แต่ก็ได้ทยอยขายออกไปในช่วงทศวรรษ 1990 เนื่องจากทองคำไม่ได้ให้ผลตอบแทนในรูปแบบดอกเบี้ยเหมือนกับพันธบัตรรัฐบาลโดยทั่วไป โดยทองคำคิดเป็นสัดส่วนที่ค่อนข้างสูงของทุนสำรองระหว่างประเทศอยู่ที่ 56% ซึ่งสูงกว่าค่าเฉลี่ยของกลุ่มประเทศยูโรโซน เนเธอร์แลนด์ใช้กลยุทธ์กระจายความเสี่ยงสุดชาญฉลาด โดยเก็บทองคำไว้ใน 4 แห่งทั่วโลก 31% อยู่ในห้องนิรภัยในประเทศ อีก 31% ฝากไว้กับธนาคารกลางสหรัฐ 20% เก็บไว้ที่แคนาดา และ 18% เก็บไว้ที่อังกฤษ เรียกว่าเล่นเกมยุทธศาสตร์ระดับโลกได้อย่างชาญฉลาดจริงๆ อันดับ 9 ญี่ปุ่น มีทองคำสำรอง 846 ตัน 3 ล้านล้านบาท ในช่วงหลายปีที่ผ่านมา ญี่ปุ่นมีการถือครองทองคำสำรองที่ค่อนข้างคงที่ หลังจากที่เคยมีปริมาณต่ำสุดที่ 753 ตันในปี 2000 และสูงสุดที่ 845 ตันในช่วงต้นปี 2023 แม้จะมีขนาดเศรษฐกิจใหญ่เป็นอันดับต้นๆของโลก แต่ญี่ปุ่นกลับมีสัดส่วนทองคำสำรองต่อทุนสำรองค่อนข้างต่ำ เมื่อเทียบกับประเทศมหาอำนาจที่มีทองคำสำรองมากที่สุดอย่างสหรัฐอเมริกาหรือเยอรมัน สำหรับทองคำสำรองทั้งหมดได้ถูกถือครองและบริหารจัดการโดยธนาคารกลางญี่ปุ่น ญี่ปุ่นเก็บทองคำส่วนใหญ่ไว้ภายใต้ประเทศเพื่อความมั่นคง โดยธนาคารกลางญี่ปุ่นมีห้องนิรภัยที่ทันสมัยที่สุดแห่งหนึ่งของโลก ซึ่งถูกออกแบบให้ทนทานต่อแผ่นดินไหวขนาดใหญ่ได้ สมกับเป็นประเทศที่เผชิญกับภัยธรรมชาติบ่อยจริงๆครับ อันดับ 8 อินเดีย มีทองคำสำรอง 879 ตัน 3.1 ล้านล้านบาท อินเดียได้เพิ่มทองคำสำรองอย่างต่อเนื่องในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา โดยเฉพาะหลังปี 2017 ธนาคารกลางอินเดีย RBI ได้ซื้อทองคำเฉลี่ยมากถึง 45 ตันต่อปี และในปี 2024 เพียงปีเดียว RBI ได้ซื้อทองคำสุทธิประมาณ 73 ตัน ซึ่งเป็นผู้ซื้อทองคำรายใหญ่อันดับ 2 ของโลกรองจากโปแลนด์ แม้ประชาชนอินเดียจะคลั่งไคล้ทองคำมาแต่ไหนแต่ไร โดยมีข้อมูลออกมาว่าชาวอินเดียครอบครองทองคำส่วนตัวมากถึง 25,000 ตัน แต่ธนาคารกลางกลับเพิ่งเริ่มสะสมทองคำอย่างจริงจังเมื่อไม่กี่ปีที่ผ่านมา โดยเก็บรักษาทองคำแบบแยกส่วน 308 ตัน เก็บไว้ในอินเดีย ส่วนที่เหลือฝากไว้ที่ธนาคารกลางอังกฤษ และธนาคารเพื่อการชำระหนี้ระหว่างประเทศ BIS อัน